สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง พ่อแอบพากิ๊ก มานอนที่บ้าน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เฮ้ยวันนี้พ่อไปไหนก็ไม่รู้ ไปไหนมาไหนไม่เคยบอกเลย ถ้าเกิดแม่อยู่นะ บอก ไปนู่นไปนี่ก็บอกทำอะไรก็บอก แต่พอแม่ไม่อยู่ พ่อก็ไม่เคยบอกเราเลยอะ่ะโอ้หิวก็หิวเมื่อไหร่จะมาเนี่ย พี่คะเรามีใครอยู่บ้านไหมล่ะคะหรือว่ามีแค่พวกเราสองคน ลูกผมอีกหนึ่งคนนะคุณ โอ๊ยลูกพี่หนึ่งคน มันดูเกะกะไปไหมคะ ไม่เกะกะหรอก เอ๊ะพ่อมาแล้วนี่นา เราจะทำงานที่ไหนกันดีนะ บนห้องไหมล่ะ อุ๊ยได้เหรอคะ ได้ยินเสียงรถแสดงว่าพ่อมาแล้ว พ่อจ๋ามาแล้วเหรอ พ่อ แล้วอีนี่มันเป็นใครอ่ะ อ๋อใจเย็นก่อนลูก เรียกพี่เขาสิทำไมหนูต้องเรียกพี่ด้วยล่ะคะ หรือว่าเป็นกิ๊กพ่อ แม่ไม่อยู่หลายวันเนี่ย พ่อมีกิ๊กแล้วเหรอ เอ้ยเปล่าเปล่าพี่เป็นแค่เด็กฝึกงานนะจ๊ะ ในบริษัทของพ่อหนู พี่ยังไม่เข้าใจในเรื่องการงานน่ะ พี่ก็ พ่อของหนูก็เลยอาสาก็เลยแบบจะมาช่วยพี่สอนพวกนี้น่ะ อย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นก็เลิกจับมือกันสิ อ่ะได้ แล้วจะทำงานที่ไหนอ่ะ ตรงนี้ไหมคะพ่อ เนี่ยโซฟาก็ดีนะ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวลูกก็จะมารบกวนพ่อกับพี่เขาอีก อย่างนั้นเหรอคะ ถ้างั้นก็ขึ้นไปทำงานข้างบนก็ได้ค่ะ ไม่งั้นก็ห้องนี้ก็ได้เนี่ยนุ่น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 ไม่เป็นไร พ่อขึ้นไปทำงานข้างบนก่อนนะ ค่ะ พ่อหนูหิว อย่าเพิ่งไป โอ๊ยลืม นี่เหรอคะห้องพี่อะ เปล่า นี่ห้องแฟนผมเองเกินปุยมุ้ยจะนอนตรงนี้จริงๆเหรอคะ แน่สิ มา ค่ะ อะไรกันเนี่ย ขึ้นไปทำบนห้องเลยเหรอ เกินไปไหมอ่ะ คนหิวข้าวก็หิว เฮ้ย สรุปวันนี้ข้าวเช้าฉันจะไม่ได้กินใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย หัวจะปวด เล่นเกมแก้เครียดไปกันแล้วก็แล้วกัน โอ้ยแม่ทำงานตั้ง3 วัน 3 คืน เฮ้ย กลับบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ บอส ได้แล้ว กลับเลย ไปไหนก็ไป เดี๋ยวเงินเดือนจะให้สิ้นเดือนนะ รู้แล้วค่ะ เฮ้ยวันนี้กลับบ้านแล้ว โอ้ยปวดหลังก็ปวดเมื่อยก็เมื่อยง่วงก็ง่วง3 วัน 3 คืนที่ไม่ได้พักผ่อนเพื่อทำงานโปรเจกต์ใหญ่ วันนี้กลับบ้านสักทีจะได้ไปหาลูกแล้วก็กับสามี เฮ้ยเขาน่าจะคิดถึงฮอดเขาน่าจะคิดฮอดเรามากๆเลยแหละ กลับบ้านไปจะทำของโปรดของมินเนี่ยนให้กินเลย มินเนี่ยนน่ะชอบกินผัดกะเพราหมูสับใส่ไข่ใส่ไข่ดาวใส่บ๊วยใส่ น้ำแข็งใส ใส่ วุ้นใส่วุ้นเส้นลงไปนี่ของโปรดเธอ เอ๊ะ นั่นรถ ใครอะไม่คุ้นเลยแฮะ หรือว่าสามีออกรถคันใหม่นะ แต่เอ๋มินเนี่ยนลูกมินเนี่ยนอยู่ไหนเอ่ยเอ้า ทำไมไม่เห็นมีใครเลยล่ะทีนี้ เอ้าไม่เห็นมีใครเลย มินเนี่ยนลูกอยู่ไหนอยู่นี่ค่ะอยู่ในห้อง ทำอะไรอยู่เหรอลูก หนูก็เล่นเกมไหมคะแม่เล่นเกมไปดูหนังไป เฮ้ยหัวจะปวดกับพ่อหนูยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเลยอ่ะแม่ ฮะ ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเลยเหรอ ค่ะหนูยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเลยพ่อไม่ได้ทำกับข้าวให้กินเหรอจ๊ะ ไม่ได้ซื้ออะไรให้กินเลยเหรอไม่อ่ะแม่ วันนี้พ่อก็พา เด็กฝึกงานใหม่ มา พ่อพาเด็กฝึกงานใหม่มาช่วยสอนอ่ะฝึกงานใหม่บริษัทพ่อเขารับคนด้วยเหรอทำไมแม่ถึงไม่เห็นรู้เลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแม่เขารับตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้ถ้าเกิดเขาจะรับอ่ะเขาจะประกาศออกทีวีเลยนะเพราะว่าบริษัทพ่อเป็นบริษัทชื่อดังอ้าวเหรอแล้วไปทำงานที่ไหนเหรอลูกฮะพ่อเขาไปสอนพนักงานใหม่ที่ไหนบนห้องค่ะพ่อค่ะแม่ หาบนห้องทำไมถึงไม่นั่งทำตรงนี้ดีๆล่ะไปทำบนห้องทำไม สงสัยมีคอมละมั้งคะแม่แม่ก็ว่างั้นแหละวันนี้ลูกอยากกินอะไรเอ่ย โหแม่โคตรหิวเลยอะหนูอยากกินของโปรดหนูอะโอ้ยแม่ปวดหลังอะแม่ทำให้ไม่ได้หรอก เมื่อยก็เมื่อยง่วงก็ง่วงเดี๋ยวแม่ต้องขึ้นไปนอนซะละอ้าวแล้วจะถามหนูทำไมคะแม่ ถามแล้วก็ไม่ยอมทำให้ เฮ้อพรุ่งนี้แล้วกันนะลูกนะค่ะ ฝันดีนะคะแม่หลับให้สบายนะจ้า ขึ้นไปขึ้นไปคิดถึงคุณสามีจังเลย ลาลา คุณอ้าวผิด คุณอยู่ไหนเนี่ยทำงานในนี้เหรอ เอ้า ไม่เห็นมีนี่หว่า บนนี้ก็ไม่มีระเบียงหรือเปล่า ไม่มี จะไปอยู่ไหนได้ คุณ <gasps> นี่คุณลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คุณทำอะไรลงไปคุณรู้หรือเปล่า คุณใจเย็นก่อน มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะ มันไม่ใช่อย่างที่ฉันเห็น และถอดเสื้อผงเสื้อผ้ามันหมายความว่ายังไง ตอบฉันมาสิ ตอบฉันมา ฉันอดหลับอดนอนเพื่อคุณ ทำงานทุกอย่างก็เพื่อคุณกับลูก คุณเคยเห็นคิดจะเห็นใจฉันบ้างหรือเปล่า3 วันนี้ คุณพากิ๊กมานอนที่บ้าน แถมนี่มันที่นอนฉันด้วย คนเคยคิดหรือเปล่าว่าที่นอนที่ฉันทำมาซื้อมาเนี่ยแพงขนาดไหน ส่วนอีกกิ๊กนี้จะไปไหนก็ไป หรือว่าคุณอยากไปอยู่กับมันก็เชิญฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยคุณมันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนี่มันเด็กฝึกงาน เด็กฝึกงานบ้าบออะไรกันเขาจะทำอย่างเงี้ย ยังจะมาโกหกหน้าด้านๆอีกเหรอ ฉันเกลียดคน ออกไปเลยนะออกไปจากบ้านฉันขนเสื้อผงเสื้อผ้าของพวกแกออกไปให้หมด คุณให้โอกาสผมอีกครั้งได้ไหมไม่ ถ้าเกิดฉันไม่กลับมาวันนี้ฉันก็คงไม่เห็นท่าแท้ของคุณหรอก คุณใจเย็นก่อน แม่เป็นไรไหนแม่บอกว่าจะไปพักผ่อนไงคะ มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หรอกลูก หนูอายุยังน้อย ไม่ต้องรู้หรอก ไม่ต้องรู้ ไปกันเถอะเขาไล่เราแล้ว พี่คะ เราจะไปจริงๆหรอคะ เราจะไปสภาพนี้จริงเหรอคะ ไม่แต่งตัวก่อนเหรอเขาบอกว่าให้รีบไป ถ้างั้นผมไปก่อนนะคุณว้ายตายแล้วใครถอดเสื้อผ้าเนี่ยพ่อ พี่คนนี้หนูว่าเราเชียวต้องมากินพ่อหนูแน่ๆเอาไปเลย ไปก็ได้ เฮ้ยเด็กคนนั้นมันด่าฉันนะพี่ เฮ้ย คงเป็นเวรเป็นกรรมของฉันนะสิเวรกรรมอะไรกันน่ะ ก็ เรื่องที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ย เพื่อความสุขส่วนเธอออกไป ว่าไงนะ ใช่ ฉันทำเพื่อความสุขของส่วนตน ส่วนเธออ่ะจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็เรื่องของเธอออกไปจากรถฉันได้ละ ไม่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย